สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยาปี สองห้า ค่ะ เรามาอัปเดตส่งกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราเรียบร้อยค่ะ หนึ่งพันสามร้อย จุดเป๊ะๆเลยวันนี้ แตะแนวต้านของเรานะคะ Next Station ถ้าผ่านไปได้ในระยะสั้นเนาะ สั้นๆของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด Best Case ยังให้ที่เดิม หนึ่งพันห้าร้อย จุดโซนนี้ด่านวัดใจจะยกไฮไปต่อได้หรือเปล่านะ ในระยะสั้นคือยกไฮยกโล แล้วก็กำลังจะยกไฮไปต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ เซตร้อยของเรานำทีมโดย Advance สองร้อยเก้าสิบห้า บาท บวกมา สาม บาทพร้อมกับตลาดหุ้นไทยเราในระยะสั้นค่ะ แต่ก็ยังมาไม่ถึง สามร้อย บาทโซนนี้ลุ้นกลับตัวเป็นขาลงไหมในรอบนี้นะคะ ส่วน อีออน ค่ะ ก็บวกมาเหมือนกัน หนึ่งร้อยสิบหก บาท ใกล้จะมาแตะแนวต้าน หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทของเราแล้วนะคะ วันนี้ชูแขนแหลมๆมาแตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบ เนาะ ก็ยังให้ที่เดิม หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ ผ่านมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ บาท และก็ด่านหินด่านวัดใจรอบนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทโซนนี้สำหรับ อีออน นะคะ แล้วก็ส่วนอมตะค่ะ บวกมา ยี่สิบ สตางค์เหมือนกันค่ะ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะคะ ก็ค่อยๆขยับปรับขึ้นมาแล้วนะ หุ้นใน sector นี้ยก low ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ยก high มาได้นิดหน่อย กลับตัวเป็นขาขึ้นได้ไหม ก็ต้องมาเจอด่านนี้ที่เขาแหย่ขาลงมา ยี่สิบ บาทต้นๆ โซนนี้ล่ะค่ะ ด่านวัดใจจะไปต่อหรือเปล่าในรอบนี้สำหรับอมตะนะคะ แต่ เอ โอ ที ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเซตจะบวกเขียว แต่ว่า เอ โอ ที ยังให้โอกาสเราต้นรอบชะลออยู่โซนนี้นะ ถ้ารอบนี้ เอ โอ ที ย่อมาแตะแค่ สามสิบห้า บาท แล้วไปต่อก็มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ก่อนที่จะไปต่อต้องผ่านด่าน สี่สิบสอง บาททรงนี้ เพื่อมาแตะทรงนี้ค่ะ แนวรับเดิม ห้าสิบห้า บาท ด่านวัดใจจะยกหายไปต่อหรือเปล่า ใช่ว่า เอ โอ ที ไม่เคยวิ่งนะ ในระยะสั้นเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาเขาก็มาแตะถึง เจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ จากนั้นก็ลงมาทำโลอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จะไปต่อหรือเปล่านะคะ สำหรับ เอ โอ ที ค่ะ ส่วน เอ พี วันนี้ชะลอนะคะ ยังไปต่อไม่ได้แล้วก็ ออโรราเดินทางสวนกับตลาดหุ้นไทยเราค่ะ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์กลับตัวเป็นขาลงไหม แย่ขามาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ปิดแดงเต็มแท่งเลยค่ะ วันนี้ Next Station ก็ยังให้ที่เดิมแนวรับโซน สิบสาม บาท หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ถึง สิบสอง บาทต้นๆนะคะ สำหรับ ออโรราค่ะ ส่วนบ้านปูก็บวกเขียวนิดหน่อยนะคะ บี บี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ดูซิว่าวันนี้แหย่ขามาไหมอ่าวันนี้แหย่ขามานะทุกคน แหย่ขามาแต่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ รอบนี้ถ้าหลุดทรงนี้มาได้ก็ยินดีต้อนรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่ สิบห้า หลุดมาเมื่อไหร่ เข้าแก๊ปเราเลยนะคะสำหรับ บี บี แอล ในรอบนี้ค่ะ ส่วน บี ซี เอช ก็บวกมานิดหน่อย แต่ก็ยังอยู่กรอบล่างนะคะ รวมถึง บี ซี พี ด้วย แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ยังชะลอค่ะ ยี่สิบเอ็ด บาท บี เอช ก็ชะลอเหมือนกันนะ หุ้นในหมวดตัว B นี้ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยค่ะ ชะลออยู่นะคะ ดู บี เอช สักหน่อยว่าแหยกขามาไหม ยังไม่ได้แหยกขาค่ะทุกคน ยังอยู่โซน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอยู่ ถ้ารอบนี้ไปต่อไม่ไหวยินดีต้อนรับนะคะ กลับตัวเป็นขาลงได้เลย ส่วน บี แอล เอ ค่ะ ขึ้นมาพร้อมกับตลาดของเราเลยนะคะ บวกเขียวสดใส สิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ใกล้แล้วนะคะ แตะแนวต้านโซนนี้แล้วค่ะ Next Station ด่านหินของเขา ยี่สิบเอ็ด บาทโซนนี้ด่านวัดใจจะยกไฮมาแตะ ยี่สิบห้า บาทโซนนี้ในระยะสั้นแล้วไปต่อหรือเปล่าในรอบนี้นะคะสำหรับ บี แอล เอ เนาะ ส่วน บี ที จี ชะลอค่ะ บี ที เอส โดนเทนิดหน่อย ซี บี จี ก็ยังไปต่อไม่ได้นะ แตะแนวต้านแล้วรอบนี้ถ้าฉันย่อเพื่อไปต่อก็มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวย่อมารอบนี้แล้วมาแตะที่ หกสิบ หกสิบสอง บาท แล้วยกไฮมาไม่ถึง เจ็ดสิบ บาทเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะ ห้าสิบ บาท แล้วก็ worst case ของเรา สี่สิบ บาทต้นๆ โซนนี้ยังรออยู่นะคะสำหรับ ซี บี จี วันนี้ Centel ก็บวกมาเหมือนกันค่ะ รวมถึง คอมเซเว่น บวกมานิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้วิ่งยกไฮยังไม่ได้นะคะ ซี พี โอ ค่ะ สี่สิบแปด บาท ถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ใจเรานะ ยังอยากจะให้หลุดลงมารับเราโซนนี้ก่อน สี่สิบ บาทต้นๆนะคะ แต่ยังมาไม่ได้ค่ะทุกคน ยังเกาะอยู่โซนแนวต้าน สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด บาททรงนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิมนะคะ นี่แยกขามา มีแรงซื้อกลับมาแตะถึงโซนนี้เลยนะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง บาทที่เคยเป็นแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านนะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวเราก็ยินดีที่เดิม โซนประมาณ สี่สิบ บาทต้นๆ โซนนี้นะคะสำหรับ ซี พี โอ แล้วก็ ซี พี เอฟ ค่ะ บวกเขียวมานิดหน่อย ส่วน Delta ยกไฮขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะทุกคน เป็นทรงนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ชูแขนแหลมๆมา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ชะลอ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต้นๆ ก่อนที่จะ แหยกขาลงมานิดหน่อย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ก็คือโซนแนวรับของเรา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทโซนนี้ ประวัติศาสตร์เขาซ้ำรอยมาสองรอบแล้วนะ ตอนนี้เขายกไฮมาแล้วค่ะ วัดใจรอบนี้ถ้าไปต่อก็แตะแนวต้าน best case ของเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาททรงนี้นะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว พักเหนื่อย อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสกลับตัวเป็นขาลงก็อาจจะเป็นได้นะคะ ส่วน เอ็กโก ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบ บวกมาเหมือนกัน แต่ก็ยังมาไม่ถึงแนวต้านของเรา หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะ จี พี เอส ซี โดนเทนิดหน่อยค่ะ วันนี้หลังจากที่บวกเขียวขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ชูแขนแหลมๆมาแตะถึง สี่สิบสาม บาทแล้วค่ะ Next Station ก็ยังให้ที่เดิม สี่สิบแปด ห้าสิบ บาททรงนี้ เพราะว่าอะไรคือเขาผ่านด่านแนวรับเดิมทรงนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิมแนวรับสำคัญ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาท สองรอบของเราแล้วนะ เนี่ยผ่านมาได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็รอลุ้นค่ะจะย่อเพื่อไปต่อมาแตะแนวต้านทรงนี้ สี่สิบแปด ห้าสิบ บาท แล้วก็ best case ในระยะสั้น ห้าสิบสี่ บาททรงนี้ของเราหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะ นี่จากอดีตเคยวิ่งมาแล้ว จากอดีตเคยวิ่งมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนกราฟค่ะ ยังชะลออยู่ สี่สิบหกบาทห้าสิบ ดูซิแหกขามาไหม นิดหน่อยนะคะ สี่สิบหก บาทถ้วนเลยค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับถ้าจะหลุดล่วงลงมานะคะสำหรับกราฟ กันกุลวันนี้ชะลอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ฮาน่ายังอยู่ที่เดิม โฮมโปรบวกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี ยังบวกอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ส่วน K-Bank หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทบวกมานิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทของเราไม่ได้นะคะ เค ซี อี วันนี้ชะลอค่ะ รวมถึง เค เค พี ด้วย เค ที บี บวกมานิดหน่อยนะ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ แต่ก็ยังถือว่าอยู่กรอบบนโซนนี้นะคะ ที่เขาทำไฮเอาไว้ Next Station ก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาททรงนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ ถ้า เค ที บี จะไปต่อนะคะ ส่วน เค ที ซี ค่ะ ยังชะลออยู่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นี่ยังชะลอนะคะ ถ้าไปต่อก็ต้องมาเจอด่านนี้แหละ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทที่เราให้เป็นแนวต้านด่านสำคัญรอบนี้นะคะสำหรับ เค ที ซี ก็ยังถือว่าอยู่กรอบล่างอยู่นะ แอล เอช ก็ชะลอค่ะ เอ็ม เค ก็ชะลอนะคะวันนี้ ส่วน โอ อาร์ บวกมานิดหน่อย โอ เอส พี โดนเทนิดนึงนะคะ แตะแนวต้านเป็นเรื่องปกติค่ะ นี่เขายกไฮมาไง เป็นเรื่องปกติที่เขาจะโดนเทแล้วก็ย่อมาทรงนี้นะคะ ถ้าจะย่อเพื่อไปต่อเนี่ย อย่าให้หลุด สิบแปด บาทลงมานะ ถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสลงมาทดสอบระดับแนวรับที่ สิบหก บาททรงนี้ แต่ถ้าไปต่ออดีตก็บอกอยู่แล้วแนวต้านที่โซน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาททรงนี้ แล้วก็ best case ยี่สิบห้า บาทในระยะสั้นสำหรับ โอ เอส พี ค่ะ แล้วก็ส่วนปตท สามสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ยังชะลออยู่แล้วก็ให้โอกาสเราอยู่นะ นี่วันนี้ปิดแดงเต็มแท่ง แต่ก็ยกไฮมาแตะถึง สามสิบสามบาทห้าสิบ ใกล้จะมาแตะ สามสิบสี่ บาทของเราแล้ว ถ้าชะลออยู่โซนนี้แล้วไปต่อ นี่แหละค่ะ สามสิบหก บาท ทรงนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วยกไฮมีโอกาสยกไฮไปต่อนะคะสำหรับปตทในรอบนี้ไม่แน่นะทุกคนนี่ แล้วก็ส่วนสผค่ะ บวกมานิดหน่อยนะคะ และ จี ซี ยังอยู่ที่เดิม แอล เอช ยังอยู่ในโซนนี้ หุ้นแรกของเราก็ยังอยู่โซนนี้นะ ยี่สิบหกบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ยังไปต่อไม่ได้ อาร์ ซี แอล โดนเทนิดหน่อย ส่วนสวัสด์บวกสวนนิดนึงนะคะ เอส ซี บี ยังอยู่ที่เดิม เอส ซี ซี ก็ยังอยู่โซนนี้อ่าวันนี้แสนสิริแตะแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ของเราเป๊ะๆนะคะ แล้วก็สุภาลัยยังชะลอค่ะ แล้วก็ เอส ที จี ที หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ยังอยู่กรอบล่าง ติดล้อบวกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทิสโก้โดนเทนิดนึง ที แอล ไอ บวกมานิดนึงค่ะทุกคน แต่ยังไม่หลุดนะ รอบนี้ถ้าผ่าน สิบเอ็ด บาทขึ้นไปได้ก็มีโอกาสวิ่งสวย แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวรอลุ้นหลุด สิบ บาทมาเมื่อไหร่ ตั้งต้นใหม่ยังให้ที่เดิมต้นรอบนะคะ หกบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้ ที โอ พี บวกเขียวค่ะทุกคนยกไฮมาแล้ว สามสิบหกบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นี่แหละค่ะ อย่าให้หุ้นใหญ่วิ่ง ลองสังเกตทรงกราฟตัวนี้ดูนะ เข้าทฤษฎีเราเป๊ะๆเลย ทำ new low สุดๆ ยก high ขึ้นมา ยก low ขึ้นมา แล้วก็ดีดพุ่งยก high ขึ้นมา ถ้าเป็นทฤษฎีที่เราเรียนมาในทรงกราฟเทคนิคเนาะ จุดไหนที่เราควรเข้าที่สุดก็คือนี่แหละค่ะ จุดที่เขาย่อมา ยี่สิบหก บาท ตอนนี้เด้งขึ้นมาแตะถึง สามสิบห้า บาท แล้วก็ย่อยก high ขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ สำหรับ ที โอ พี Next Station อีกด่านหนึ่งด่านวัดใจที่จะต้องผ่านไปให้ได้ก็คือ สี่สิบ สี่สิบสอง บาททรงนี้นะคะ ใช่ว่าไม่เคยวิ่งมาก่อนนะ ส่วน True วันนี้บวกมานิดหน่อย ที ที บี เข้าแก๊ปเราค่ะ หลุดมาได้เลย หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ยังรออยู่นะคะ ที ยู ชะลอค่ะ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ยังอยู่โซนนี้ ขอปิดท้ายด้วย ดี อาร์ สักหน่อยนะคะ ช่วงนี้เรา เอ่ออัปเดตกับตัว ดี อาร์ กันบ่อยมากนะ เพราะว่าเราสามารถหาจังหวะในการเก็งกำไรในระยะสั้นได้นะคะ ในระหว่างตลาดหุ้นไทยเราค่อยๆขยับปรับขึ้นมาค่ะ อย่าง Apple ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ยังบวกอยู่นะคะ วันนี้บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ส่วน Amazon ค่ะ จับตาดูอยู่วันนี้จะหลุดไหม ยังไม่หลุดนะทุกคน ยังเกาะอยู่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นะ ไม่แน่รอบนี้คืนนี้รอดูตัวแม่เขาจะย่อมาหรือเปล่านะคะ จะหลุด สองร้อยยี่สิบ ยู เอส ดี ลงมาไหม นี่ตัวนี้เขาก็ยังชะลออยู่ หลุดมาเมื่อไหร่ยินดีทรงนี้นะคะ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ Amazon แปดสิบ เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ใกล้จะมาแตะแนวต้านที่ ยี่สิบสอง บาทของเราแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ยกไฮมาได้แล้วนะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าจะกลับตัววิ่งต่อมาถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาททรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วน Alibaba ก็ยังบวกอยู่ โอ้โห สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พร้อมใจกันบวกเขียวทั้ง สี่ ตัวเลยค่ะทุกคน อย่าง บี เอ บี เอ แปดสิบ เนี่ย บวกขึ้นมาเหมือนกัน นี่ยกไฮขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ หกบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ แต่ยังมีตัวที่แรงกว่าอีก นี่จะพามาดู แคท แอล ศูนย์หนึ่ง กับ แคท แอล สองสาม บวกเขียวสดใสเลยค่ะ รวมถึง แคท แอล แปดสิบ ด้วยที่เพิ่งจะเข้ามาแรกๆ อย่าง แคท แอล ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ยกไฮมาแล้วนะ ถ้าใครสังเกตดูนี่ กระโดดขึ้นมาบวกเขียวเต็มแท่งเลยค่ะ สี่บาทสามสิบหก สตางค์นะคะ เสียดายเหมือนกันที่เรายังกล้าๆกลัวๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ บวกเขียวมานิดหน่อย Google เป็นอย่างไร Google ก็บวกมาเหมือนกัน ใกล้จะมาแตะ สี่ บาทแล้วนะคะ Google แปดสิบ ส่วน เค โอ ค่ะ วันนี้ เอ็กซ์ ดี ก็ขึ้นแล้ว สองบาทสิบหก สตางค์ หลุดไหม คืนนี้รอดูตัวแม่นะคะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับ สอง บาทต้นๆ โซนนี้นะคะ สำหรับ เค โอ แปดสิบ แล้วก็เมตาบวกมานิดหน่อยค่ะ รอลุ้นหลัง เอ็กซ์ ดี ขึ้น ยี่สิบสอง กันยาจะหลุด สาม บาทลงมาไหม ก่อน เอ็กซ์ ดี ขึ้นเนี่ย ยังปริ่มๆอยู่ที่ สาม บาทอยู่นะคะ Microsoft ก็ยังบวกอยู่ค่ะ แล้วก็ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ค่อยๆขยับปรับมานิดหน่อยนะคะ Nvidia เอ็กซ์ ดี ขึ้นราคาโดนเทนิดหน่อยนี่ แต่ก็ยังไม่ได้หลุดเยอะนะสำหรับตัวนี้นะ ส่วน Oracle ตัวแม่เขาแบบวิ่งแรงทะลุทะลวงตอนนี้แผ่วมานิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็จับตาดูอยู่จะหลุดล่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า Starbucks แปดสิบบวกมานิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังอยู่กรอบล่างเนาะ เอส เอ สิบเก้า ยังไม่หลุดนะคะ ยังอยู่ที่ สิบหก บาทอยู่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Tesla เช่นเคยค่ะ อย่าง Tesla แปดสิบ เนี่ย สองบาทห้าสิบหก สตางค์นะ วันนี้เราแอบเห็นเขาบวกเขียวมาแตะถึง สองบาทหกสิบ ค่ะทุกคน นี่ผ่านมาได้แล้วนะ แนวต้านตรงนี้ Next Station ก็อยู่ที่ สองบาทแปดสิบ ถึง สาม บาทต้นๆ ยกไฮมาได้เลย ยินดีต้อนรับสำหรับ Tesla ในรอบนี้ค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ